ศิลปะเป็นศักดิ์ศรีของมนุษยชาติ ในประวัติศาสตร์ของโลก สงครามครูเสดเป็นสงครามที่ใช้เวลานานระหว่างศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงศตวรรษที่ สิบสาม เลยทีเดียว เป็นการขัดแย้งระหว่างชาวคริสต์ต่างนิกายหรือกับศาสนาอื่น แต่หลักๆก็คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลาม เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่จุดมุ่งหมายของศาสนาก็เพื่อให้โลกอยู่กันอย่างสันติสุข แต่ด้วยความคิดของมนุษย์ที่ไม่ลงรอยกัน ก็สามารถนำศาสนามาเป็นข้ออ้างแบ่งแยกหมู่เหล่าและสร้างสงครามทำลายล้างกันได้ รวมไปถึงลัทธิความเชื่อทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน ในโลกของศิลปะไม่เคยมีสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าศิลปะจะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันในแต่ละเชื้อชาติศาสนาก็ตาม แต่ศิลปะไม่เคยถูกหยิบยกมาเป็นข้ออ้างในการทำลายล้างกันและกันของมนุษย์เลย ศิลปะที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ทางวัตถุ ศิลปะเสริมสร้างความสูงส่งทางจิตวิญญาณก่อให้เกิดปัญญา ศิลปะทำให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความหวังและความสุข ศิลปะสร้างความบันเทิงและความรื่นรมย์ให้กับมนุษย์ ในการดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มิอาจจะเป็นไปได้ดั่งใจนัก ไม่ว่าศิลปะนั้นจะเป็นแบบไหนหรือของชนชาติใดก็ตาม ในโลกของศิลปะแล้วถือได้ว่าศิลปะเป็นของส่วนรวมสำหรับมนุษยชาติ เมื่อกาลเวลาผ่านไป ศิลปะคือสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ สามารถกล่าวได้ว่าศิลปะเป็นสิ่งที่แสดงถึงศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์นั่นเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ